ทีนี้ผมจะคุยอธิบายให้ FC ฟังตรงนี้นะครับ คือในช่วงตั้งแต่หลังวันที่ 13 มาเนี่ย ตั้งแต่หลังวันที่ 13 มาเนี่ย ผมจะไม่ค่อยพูดแรง จะไม่ค่อยพูดแรงอะไรมากมาย คือเรามองว่าเราอยากจะนิ่ง เราอยากจะนิ่ง แล้วก็จะไม่ไปยุ่งเหยิงกับเรื่องคดี อันนี้ในมุมมองของผมนะ ในมุมมองของผม ผมคิดอย่างนี้ ก็เลยไม่ค่อย ผมก็พูดไปเรื่อยๆ มันเหมือนแบบ มันเหมือน FC อาจจะมองว่าทำไมไอ้ไหลเปลี่ยนไป ทำไมไม่เหมือนเดิม จริง ๆ แล้วถ้าผมรุนแรง พูดแรงพูดนั่นพูดนี่มันก็จะอาจจะมีผลกระทบกับภาพลักษณ์ของลุงป้าหรือเปล่า ผมก็เลยผมคิดไปเอง ผมคิดไปเองอย่างนี้นะ ผมคิดไปอย่างนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดอะไร ไม่ค่อยได้พูดอะไรเหมือนเดิม ไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิม แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งที่มันมีประเด็นวันนั้นที่ผมแรงตอน 3 ทุ่มนั่นนะที่มันมีประเด็นว่า ไอ้ไหลมันฟาดป้าหรือเปล่านี่น่ะอันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่พอถึงจุดจุดหนึ่งเขาบอกว่าแรงจูงใจพอแรงจูงใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าวมันก็จะมี FC ที่โทรมา มันก็จะมี FC ที่โทรมา ทุกคนก็บอกเออเป็น FC ป้านะเป็น FC ป้านะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมต้องให้คนอื่นโทรมา โทรมานั่นนี่แล้วทำไมไม่พูดออกไลฟ์สดเลยในคลิปเลย อันนี้ผมคิดไปเองว่าไม่ต้องโทรมาโน่นนั่นนี่อะไรหรอก เออ อยากได้ก็มาเอาความคิดของผมคิดอย่างนี้ ก็เลยหงุดหงิด อันนี้เล่าให้ฟัง แต่ถามว่าหน่อยอะไรไหมไม่หรอก ทีนี้ ก็เลยคิดว่า เออ คุยก้องแก้งก้องแก้งไปนี่แหละ ไม่อยากจะไปเปิดประเด็นอะไร ไม่อยากจะพูดเรื่องที่มันเป็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เขาจะสู้กันนะครับ ที่เขาจะสู้กันผมก็เลยไม่ค่อยได้ออก action อะไรมากมาย จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมอยู่ฝั่งไหนเหรอผมไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะ ผมไม่ได้อยู่ฝั่งลุงป้า แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ฝั่งอีนางทองด้วย ผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่เถียงนาผมนี่แหละ ผมก็อยู่กับตากับยายนี่แหละครับ ผมอยู่กับตากับยาย ผมก็อยู่กับเถียงนานี่แหละ ถามว่าตอนนี้ผมเข้าข้างใคร ผมเข้าข้างลุงป้า แต่ผมไม่ได้ไปอยู่ฝั่งลุงป้านะ แต่ผมอะเข้าข้าง เห็นใจ เห็นใจลุงป้าเขา เชียร์ แล้วก็ยินดีให้ข้อมูลโน่นนั่นนี่นะครับ แต่ถามว่าย้ายฝั่งไหมไม่ได้ย้ายฝั่งไปไหน ผมอยู่ตรงนี้แหละ แล้วถามว่าผมจะไปจำปาดงไหม ผมจะไปหาป้าไหมโน่นนี่ไหม ผมไม่ได้ไป แน่นอนครับ ผมไม่ไป แต่ถ้าตายายอยากจะไป สมมุติว่าป้าเขาบอกว่า เอ้ย ให้ตายายไปเที่ยวไปเล่นอันนั้นนี่บ้าง ผมอาจจะพาไป ผมอาจจะพาไปนะครับ ผมอาจจะพาไปนะครับ อันนี้ถ้าเขาไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วไป ก็จบนะครับ ผมก็จะอยู่ตรงนี้ ผมก็อยู่ที่นานี่แหละ อยู่ที่นาที่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ส่วนอันนี้อธิบายในตรงนี้ ถามว่าเราจะไปหวนกลับไปหาอีนางทองไหม ไม่ครับ ผมจะบอกให้นะครับ ให้ FC พอตอสบายใจได้ว่า แล้วก็ FC ของผมสบายใจเรียกว่าไม่มีทาง มันไม่มีทางเป็นไปได้ คือมันจบแล้ว มันจบแล้ว มันจบตั้งแต่มีคดีกันเกิดขึ้นแล้วมันจบจากความรู้สึก ความรู้สึกที่เราโดนอะไรมาเยอะแยะมากมายที่โดนเขากระทำกับผม ส่วนตอนนี้เขาก็จะออกมาพูดเสี้ยมว่าเฮ้ยทางนู้นก็ไม่เอา ป้าเขาก็ไม่เอา นางทองก็ไม่เอา FC ก็จะสับสน FC ก็จะสับสน แล้วก็มองว่าเฮ้ยมันจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่นะครับ ผมอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมอยู่ก็อยู่กับตากับยายผมนี่แหละ ผมอยู่ FC ผมอยู่ที่เถียงนา แล้วถามว่าตอนนี้เราเชียร์ใคร เราก็ให้กำลังใจ เราก็ให้กำลังใจลุงป้าไป ในส่วนหนึ่งที่ผมมองก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขา ไม่ยุติธรรมกับเขา บางสิ่งบางอย่างที่มัน ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขา มันก็มีบางส่วนนะ ที่ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนไปในสิ่งที่เรารู้มา ผมก็เลยมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นธรรมกับเขา เราก็ให้กำลังใจตรงนั้น แล้วก็ยินดี support บางสิ่งบางอย่างบ้างนะครับ แต่ถ้าให้ไปคลุกคลีจะให้ไปเชียร์ไปนั่นไปนี่ไม่หรอกครับ ไม่หรอก มันจะมีปัญหา แค่ผมอยู่เถียงนาเนี่ย ผมอยู่เถียงนา ผมพูดถึงลุงป้าในมุมมองโน่นนั่นนี่เขาก็ยังโดนด่าเลย เขาก็ยังโดนว่าเลย ขนาดผมอยู่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปนั่นไปนี่ แต่ถ้าผมไปล่ะ ถ้าผมไปเชียร์ไปนั่นไปนี่ มันก็ยังมีปัญหา นั่นก็ทุกคนก็คงเข้าใจตรงนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ในมุมตรงนี้นะครับ คือจะกลับไปหานางทองเหรอ นางทองตอนนี้เอาลูกมาหากินแล้วเอาลูกมาหากินแล้วมีใครด่าไหมฮะอียานด่าไหมครับวันเกิดเอาบัญชีขึ้น เอาบัญชีขึ้นวันเกิด ด่าไหมไม่ด่าหาทุนการศึกษาการเรียน ตอนนี้เอาลูกมานั่งนั่งหน้าจอขอเงินแล้ว ด่าไหมครับ ไม่ด่า เมื่อคืนได้กี่ร้อยกี่พันน่ะพันสองพันเย้ดีใจเย้ขอบคุณนะคะแต่ทางนู้นทำบ้างล่ะทางนู้นเป็นยังไงพอน้ำมนต์เขาไปฟ้อนเขาไปรำเขามาขายของช่วยแม่เขาไปด่าเขา มันมีความเป็นธรรมไหมล่ะ นั่นแหละครับ ผมถึงบอกแล้วไงบ้างคือนี่แหละมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า แต่ละฝั่งเนี่ยฝั่งทางนี้มันงี่เง่าขนาดไหน ผมถึงบอกว่า เวลาคุณขอเนี่ย เวลาคุณขอเงินเขาเนี่ย เวลาคุณขอเงินทำไมไม่เอาไปด่าเขาล่ะอยากได้ตู้ลำโพงใหม่ มันพังอ่ะ มันพัง มันพังน่ะ มันพัง มันพัง มันฟังไม่ได้ มันพัง ก็อย่าเปิดสิ เมื่อมันพังก็อย่าเปิด อะไรวะ ผีไม่เผา อะไรนะถ้าเอาขันห้ามาขอโทษตายายนาแตจะให้อภัยไหม อันนี้ผมบอกนะครับ เราเกิด จากพ่อแม่เดียวกัน เราเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน แต่เราไม่ได้เกิดพร้อมกัน เราไม่ได้เกิดพร้อมกัน เวลาตาย เราก็คงไม่ตายพร้อมกันหรอกครับ เราคงไม่ตายพร้อมกันหรอกแล้วที่สำคัญก็คือว่าคนเรามีเกียรติ คนเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี มนุษย์เรานะครับคนเราเนี่ยเวลาให้อภัยคนเนี่ย เวลาให้อภัยคนมันต้อง มีมุมมองในการให้อภัยของคน ผมเคยยอมเขา มาตั้งแต่เด็ก ไม่อยากจะมีปัญหาอันนี้ผมก็พูดเรื่อง ส่วนตัวนิดนึง ผมยอมเป็นคนไม่ใช่อย่างนี้นะจริงๆผมไม่อยากมีปัญหากับครอบครัวผมไม่อยากมีปัญหากับพี่ๆนะ ผมบอกตรงแล้วผมจะยอมตลอด ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย ทั้งที่ทะเลาะกันทั้งที่มีปัญหาผมทิ้งความโกรธเกลียดเครียดแค้นของผมทิ้งลงไปแล้วพร้อมที่จะตามหา ของรักของเขาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรก แล้วผมไม่เคยคิดค่ารับจ้างสักนิดนึง ผมไม่เคยเอาผมไม่เอา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมมีผมควักใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามแต่ครอบครัวผมเห็น เอาผมควักตังค์ตลอด เอาให้นู่นนั่นนี่ ช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยซื้อน้ำคือไม่ให้มีปัญหาเรื่องเติมน้ำมันคือยินดี support ผมยอม แต่ถึงวันหนึ่งเขาเหยียบผม เขาอ้างโน่นอ้างนี่นั่นแหละครับ มันกี่ครั้งกี่คราวแล้ว ผมยอมเป็นทาสรับใช้อันนี้ผมยอมทุกอย่าง ถึงวันหนึ่ง ถึงวันหนึ่งคุณทำกับผม ถึงวันหนึ่งคุณไม่ได้ใช่แบบว่าคุณไม่ใช่แบบว่า คือโกรธเกลียดธรรมดาคุณตัดมือตัดตีน ตัดมือตัดตีนผม ผมทำธุรกิจหนู คุณก็ทำให้มันพัง คุณไม่ใช่ทำลายชีวิตผมอย่างเดียวคือคุณทำลายธุรกิจผม คุณทำลายธุรกิจหนูที่มีรายได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง แล้วคุณทำลาย ผมทำธุรกิจด้วง ผมทำธุรกิจด้วงทำกันสองคนวันหนึ่งมันมีรายได้เกิดขึ้นวันหนึ่งเราสู้มาด้วยกันสองคนแต่ด้วยความเห็นใจ ก็ไปดึงคุณเข้ามา คุณก็เข้ามาร่วมหุ้นกัน แล้ววันหนึ่งคุณก็ทำให้มันพัง คุณก็มาทำให้ธุรกิจมันพังคือกูไม่ได้ดั่งใจกูทำให้มันพัง วันหนึ่งเกิดเรื่องคดีเกิดขึ้น คุณอยากให้ไอ้ไหลเนี่ย ไปด่าลุงด่าป้า คุณก็พาไอ้ไหลไปหา ตัวตุ่น แล้วก็ยัดชุดข้อมูลให้แล้วไอ้ไหลก็ด่าลุงป้า จนคุณประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็โยนขี้ให้กับผม คุณก็โยนขี้ให้กับผมว่า ผมเนี่ยตัวปัญหา มีปัญหาเรื่องธุรกิจด้วง คุณก็ไปยัดชุดข้อมูล ให้แม่นางเอกนั้นเกลียดผม เรื่องทุกอย่างมันเราอยู่ดีๆอยู่ดีๆคนก็โกรธเกลียดเคียดแค้น โดยที่ใครเป็นคนทำโดยที่เราเป็นคนยอมคนนะไม่ได้อยากมีปัญหานะอันนี้พูดตรงๆแม้แต่เรื่องภาพคลิป หรือวิดีโอทุกอย่าง ที่คุณเอาไปจากโทรศัพท์ ที่คุณเอาไปจากโทรศัพท์ผม คุณเอาโทรศัพท์ มายึดเอาโทรศัพท์ไปให้ตัวตุน กี่วันได้อะไรไปอยู่ในนั้น และทีนี้เป็นยังไง ก็โยนขี้มาให้ผม